บทเรียนออนไลน์ หน่วย บ้านแสนสุข เรื่อง ห้องต่างๆภายในบ้าน
ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูรุ่งทิพย์อีกเช่นเคยนะคะ แล้วในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย บ้านแสนสุขใช่ไหมคะ ว่าแต่เอ๊ะด้านหลังของคุณครูทำไมภายในบ้านมีห้องต่างๆนะ ใช่แล้วค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง ห้องต่างๆภายในบ้านนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ มาที่ห้องแรกของบ้านกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูสิคะ ด้านหลังของคุณครูมีอะไรบ้าง เด็กๆทายสิคุณครูอยู่ที่ห้องไหนของบ้านคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูอยู่ที่ห้องนั่งเล่น หรือห้องรับแขกของบ้านนั่นเอง เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ living room ห้องนั่งเล่น อีกหนึ่งครั้งค่ะ living room ห้องนั่งเล่น ห้องนี้นะคะ มีไว้สำหรับให้เด็กๆ หรือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ไว้นั่งเล่นกัน ไว้นั่งพูดคุยกันค่ะ และมีไว้สำหรับรับแขกที่มาเยี่ยมเด็กๆที่บ้านนั่นเอง เราไปห้องต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ ตอนนี้คุณครูก็อยู่ที่ห้องที่สองของบ้านกันแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าด้านหลังของคุณครูมีอะไรบ้างให้เด็กๆทายค่ะว่า ตอนนี้คุณครูอยู่ที่ห้องไหนของบ้านเอ่ย ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูอยู่ที่ห้องครัวของบ้านนั่นเอง เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ Kitchen ห้องครัว อีกหนึ่งครั้งค่ะ Kitchen ห้องครัว เก่งมากค่ะ ห้องครัวนะคะมีไว้สำหรับทำอาหารประกอบอาหารต่างๆนั่นเอง เราไปห้องต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็อยู่ที่ห้องที่3ของบ้านแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูสิคะ ด้านหลังของคุณครูมีอะไรบ้าง ใช่แล้วด้านหลังของคุณครูมีเตียงนอนนั่นเอง เด็กๆพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้คุณครูอยู่ห้องไหนของบ้าน เก่งมากค่ะ ตอนนี้คุณครูอยู่ที่ห้องนอนของบ้านนั่นเอง เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ Bedroom ห้องนอน อีกหนึ่งครั้งค่ะ Bedroom ห้องนอน ห้องนี้นะคะมีไว้ให้เด็กๆได้นอนหลับพักผ่อนในตอนกลางคืนนั่นเอง ต่อไปเราคุณครูมีอีกหนึ่งห้องนะคะ เราไปอีกหนึ่งห้องกันเลยค่ะเด็กๆ และแล้วคุณครูก็อยู่ที่ห้องสุดท้ายของบ้านแล้วนะคะ ห้องสุดท้ายที่คุณครูจะพาเด็กๆมาในวันนี้ก็คือ ห้องอะไรเอ่ย ทายสิคะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเอง เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ Bathroom ห้องน้ำ อีกหนึ่งครั้งค่ะ Bathroom ห้องน้ำ ห้องนี้นะคะมีไว้ให้เด็กๆฉี่หรืออึเวลาที่เด็กปวดฉี่หรือปวดอึนั่นเอง แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือ มีไว้ให้เด็กชำระร่างกายหรืออาบน้ำนั่นเอง ห้องนี้คุณครูเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีอย่างแน่นอนเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ห้องต่างๆภายในบ้านกันไปแล้ว คุณครูพาไปชมแล้วใช่ไหมคะว่าภายในบ้านเนี่ยมีห้องอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ห้องแรกที่คุณครูพาเด็กๆไปก็คือ ห้องนั่งเล่น living room ห้องที่สอง ห้องที่สองก็คือ ห้องครัว kitchen ต่อไปห้องที่3ค่ะ ห้องอะไรคะ เก่งมากค่ะ ห้องนอน bedroom ต่อไปห้องสุดท้ายที่คุณครูพาเด็กๆไปก็คือ ห้องน้ำ bathroom และก่อนจากกันในวันนี้คุณครูก็มีคำถามมาทบทวนเด็กๆด้วยนะคะ เราไปตอบคำถามกันเลยค่ะเด็กๆ
รูปไหนคือห้องนอน ระหว่างรูปที่1หรือรูปที่2คะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ ห้องนอนก็คือรูปที่1ใช่ไหมคะ ส่วนรูปที่2คือห้องนั่งเล่นนะคะเด็กๆ รูปไหนคือห้องนั่งเล่นคะ ระหว่างรูปที่1หรือรูปที่2คะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ รูปที่2นะคะ คือห้องนั่งเล่น ส่วนรูปที่1ก็คือห้องครัวนั่นเอง รูปไหนคือห้องน้ำคะ ระหว่างรูปที่1หรือรูปที่2 ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ ห้องน้ำก็คือรูปที่2นะคะ ส่วนรูปที่1คือห้องนอนนะคะเด็กๆ รูปไหนคือห้องครัวคะ ระหว่างรูปที่1หรือรูปที่2คะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ ห้องครัวก็คือรูปที่1นะคะ ส่วนรูปที่2คือห้องน้ำนั่นเอง เด็กๆตอบคำถามคุณครูได้ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย